ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวบลูจัสมินเรียวเจอร์นี่ที่ 951 จากกรุงเทพนครสวรรค์ไปทางสถานีเชียงใหม่ขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับ เป็นรถพิเศษนำเที่ยวนะครับผม เยือนในเส้นทางสายเหนือ ทั้งจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ สุโขทัย และก็เชียงใหม่นะครับ นี่ครับตู้ SRT Prestige ครับ รถบจปป โอ้สุดท้ายครับไฮไลท์ครับนี่ครับ ไปแล้วครับ